ตึงจะตึงจะตึงจะจะตึงจะตึงจะตึงจะโอ๊ยคนนำทาโอ๊ยคนนำทาโอ๊ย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 มันทำแบบนี้ได้ไหมล่ะทำได้เหรอทำแบบนี้ได้เหรอ จุ๊บหน่อย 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 เจะเจะตึงเจะตึงเจะตึงเจะเจะเจะตึงเจะตึงเจะตึงเจะเจะตึงเจะตึงเจะตึงเจะเจะเจะตึงเจะตึงเจะตึงเจะเอ้าเป็นไรอ่ะจะจะตึงจะเอ้ยนับไหนหนึ่งยังไงหนึ่งทำยังไง โอเคทำยังไง โอเค โอเคไหมโอเคไหมเป็นไข้เหรอ เป่าท้องให้หน่อย เป่าท้องให้หน่อยได้ไหมโอ้ยเป่าท้องให้เหรอ โอ้ยเป่าท้องให้เหรอ หายหรือยัง หายแล้ว หายแล้วเหรอ เป่าท้องให้หน่อย เป่าท้องยังไง เป่าท้องให้หน่อย อุ้ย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 ขอบคุณครับยังไง
ครับ
ครับ ครับสวยๆสิ
ครับ
ขอบคุณครับ จุ๊บด้วย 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 bye bye ด้วย bye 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 จุ๊บจุ๊บไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับยังไง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับยังไง โอเคยังไง โอเคยังไง โอเคได้ไหม โอเคไหม ไม่โอเคเหรอ อ๋อ โอเค โอเคอุ๊ยเขินเหรออุ๊ยทำไมต้องเขินด้วยล่ะ <laughs> เขินเหรอ โอเค จุ๊บด้วย โอ้ยไหว้พระยังไง โอ้ยไหว้พระก้มหัวด้วยสิบ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะ
นี้
เออ เจอกันพรุ่งนี้
นี้
นี้ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ครับยังไง ครับบ๊ายบายจุ๊บด้วย หมูหิวข้าวทำเป็นไหม ลืมหรือยังหมูหิวข้าวอ่ะ เอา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 บ๊ายบาย ขอบคุณครับด้วย โอเค ไหนโอเคยังไง โอเค โอเคครับ โอเค โอเคยังไง โอเค เอ้ยนั่นมันหนึ่ง one โอเคยังไง โอ้ยเขินเหรอ มันเขินเหรอโอ้ย โอเค bye bye ไปก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันพรุ่งนี้ครับ ครับด้วย นี่ เจอ ลุงหมู ไหนลุงหมูพูดยังไง ลุงหมูพูดยังไง เอ้า จ้าจ๋าล่ะ
นับนับนับ
ฮะ จ้าจ๋าล่ะ